มีบางอย่างในชีวิตถ้าคุณรู้เร็ว มันจะช่วยประหยัดทั้งเวลา น้ำตา และความเสียใจ แต่ถ้าคุณรู้ช้า คุณอาจจะต้องแลกมันมา ด้วยทั้งหัวใจ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรอยยิ้มพอดแคสต์ วันนี้ผมมี 40 บทเรียนในชีวิต ที่อยากให้ทุกคนรู้ให้เร็วที่สุด เพราะบางบทเรียนเราได้มาตอนที่สายเกินไป แต่ถ้าคุณได้ฟังเรื่องนี้เร็วพอ บางทีมันอาจจะเปลี่ยนแปลงทั้งชีวิตของคุณก็ได้ ก่อนจะรับฟังเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันไว้นะครับ บทเรียนที่ 1 ไม่มีใครอยู่กับเราได้ตลอดชีวิต ดูแลคนที่ยังอยู่ให้ดีที่สุด เพราะวันหนึ่งคุณจะเสียดายที่ไม่ได้พูดคำว่ารักให้บ่อยกว่านี้ บทเรียนที่ 2 อย่ารอให้ป่วย ถึงจะรู้ว่าร่างกายสำคัญกว่าเงิน คุณไม่มีวันใช้เงินรักษาชีวิตได้ ถ้าร่างกายพังไปแล้ว บทเรียนที่ 3 คำว่าพรุ่งนี้ไม่ได้การันตีว่าจะมาถึงเสมอ ถ้ามีอะไรอยากทำ อยากพูด อยากขอโทษ ทำซะตั้งแต่วันนี้นะครับ บทเรียนที่ 4 เวลาคือของขวัญที่แพงที่สุด อย่าให้ใครพรากไปง่ายๆ เพราะทุกนาทีที่เสียไป ไม่มีวันเอาคืนมาได้นะครับ บทเรียนที่ 5 อย่ารักคนอื่นมากจนลืมรักตัวเอง เพราะถ้าคุณไม่เหลือใจให้ตัวเอง คุณก็ไม่มีใจให้ใครได้จริงๆ บทเรียนที่ 6 ความผิดพลาดไม่ใช่จุดจบ มันคือครูคนหนึ่ง บทเรียนที่ดีที่สุด มักแถมมาด้วยน้ำตา จริงไหมครับ บทเรียนที่ 7 ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ยกเว้นเรามองเขาแบบไม่รู้จักจริงๆ อย่าคิดว่าคนอื่นดีหมด ทุกคนมีมุมที่ไม่ได้เล่าให้คุณฟัง บทเรียนที่ 8 ความสุขไม่ใช่ปลายทาง แต่มันอยู่ระหว่างทาง อย่ามัวแต่มองจุดหมาย จนลืมยิ้มระหว่างทางล่ะครับ บทเรียนที่ 9 อย่าเอาชีวิตไปเปรียบเทียบกับใคร เพราะต้นไม้ทุกต้นมีจังหวะเติบโตของมันเอง และดอกไม้ทุกดอกก็จะบานในฤดูกาลที่เหมาะสมกับมัน บทเรียนที่ 10 อดีตควรเป็นบทเรียน ไม่ใช่ที่อยู่ เก็บไว้จำ แต่อย่าเก็บไว้เจ็บครับ บทเรียนที่ 11 เก่งแค่ไหน ถ้าไม่มีวินัย ก็ไม่ต่างจากฝันลมๆแล้งๆ พรสวรรค์แพ้คนมีวินัยเสมอครับ บทเรียนที่ 12 อย่าใช้ชีวิตเพื่อทำให้ทุกคนพอใจ เพราะสุดท้าย คุณจะไม่เหลือความสุขให้ตัวเองเลย คนที่ต้องมีความสุขที่สุด คือตัวคุณเอง ไม่ใช่คนรอบข้าง จำไว้นะครับ บทเรียนที่ 13 บางครั้ง แพ้ก็ไม่ได้แปลว่าล้มเหลว แต่มันคือการได้พัก ถ้าเหนื่อยนัก ก็แค่พัก ไม่ใช่แพ้ บทเรียนที่ 14 ไม่ต้องรีบโต แต่ต้องรู้จักรับผิดชอบ ความโตวัดไม่ได้ที่อายุ แต่วัดที่คุณรับมือกับชีวิตได้แค่ไหน บทเรียนที่ 15 เงินซื้อของได้ทุกอย่าง ยกเว้นเวลา ความรัก และความสงบในใจ สิ่งที่มีค่าจริงมักไม่มีป้ายราคาครับ บทเรียนที่ 16 อย่าทำงานหนักจนลืมว่าใครรอคุณกลับบ้าน คนที่รักคุณไม่ได้อยากได้เงินคุณเท่ากับเวลา บทเรียนที่ 17 คำพูดมีพลัง ทำให้คนมีแรงหรือหมดแรงได้ในประโยคเดียวกัน ระวังคำพูดของคุณให้ดี เหมือนกับที่คุณระวังไฟ บทเรียนที่ 18 ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้วัดจากจำนวนปี แต่วัดจากคุณภาพของแต่ละวัน อยู่ด้วยกันมานานไม่ได้สำคัญเท่าอยู่กันอย่างเข้าใจ บทเรียนที่ 19 อย่ากลัวที่จะเริ่มใหม่ ถ้ามันดีกว่าการฝืนอยู่ที่เดิม เริ่มใหม่ไม่ใช่การถอยหลัง แต่คือการเลือกทางที่ดีกว่า บทเรียนที่ 20 คนที่ยิ้มได้ในวันที่แย่ คือคนที่แข็งแกร่งที่สุด เพราะรอยยิ้มในวันที่ไม่มีอะไร มันมาจากใจที่สู้จริงๆ บทเรียนที่ 21 เพื่อนแท้ไม่ต้องเจอกันทุกวัน แต่จะไม่ทิ้งคุณในวันที่คุณไม่มีอะไร มิตรแท้จะไม่หายไปในวันที่คุณล้ม บทเรียนที่ 22 หาคนที่เข้าใจคุณสำคัญกว่าหาคนที่แค่ชอบคุณ ความเข้าใจยืนยาวกว่าความชอบครับ บทเรียนที่ 23 อย่าหยุดเรียนรู้ เพราะโลกไม่เคยหยุดเปลี่ยน หยุดเรียนรู้เมื่อไหร่ คุณจะกลายเป็นคนที่ล้าหลังทันที บทเรียนที่ 24 สิ่งที่ง่ายที่สุดในโลก คือการตัดสินคนอื่น แต่สิ่งที่ยากที่สุดคือการเข้าใจเขาจริงๆ อย่าเพิ่งรีบสรุป ถ้ายังไม่เคยเดินในรองเท้าคู่นั้น บทเรียนที่ 25 อย่าใช้ความเงียบฆ่าความสัมพันธ์ เพราะคำพูดที่ไม่พูด อาจกลายเป็นช่องว่างที่ไม่มีวันซ่อมได้ บทเรียนที่ 26 ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ว่าใครไปถึงก่อน แต่อยู่ที่ว่าใครยังยืนได้ในตอนสุดท้าย เกมชีวิตชนะตอนจบไม่ใช่ตอนเริ่มต้นครับ บทเรียนที่ 27 ไม่มีใครเปลี่ยนชีวิตคุณได้ นอกจากคุณเริ่มเปลี่ยนมันเอง ไม่มีฮีโร่คนไหนมาเปลี่ยนคุณได้ นอกจากตัวคุณเองครับ บทเรียนที่ 28 จงใช้ชีวิตให้ช้าลงบ้าง เพราะบางสิ่งที่สวยงามในชีวิตจะมองไม่เห็นถ้าคุณรีบเกินไป บทเรียนที่ 29 ยิ่งโตยิ่งรู้ว่าสิ่งสำคัญไม่ใช่ของแพง แต่คือคนข้างๆ คุณค่าของชีวิตวัดได้จากความรักไม่ใช่ทรัพย์สินครับ บทเรียนที่ 30 อย่าคิดว่าคุณยังมีเวลาเสมอ เพราะเวลาคือสิ่งเดียวที่ไม่มีใครรู้ว่ามันจะหมดเมื่อไหร่ ทุกนาทีมีค่ากว่าที่คุณคิดครับ บทเรียนที่ 31 การขอโทษไม่ได้ทำให้คุณดูแย่ แต่มันทำให้คุณดูเป็นคนจริง หัวใจที่กล้ายอมรับผิด คือหัวใจที่แข็งแรง พร้อมจะเติบโต บทเรียนที่ 32 ทุกอย่างมีจังหวะของมัน อย่ากดดันตัวเองเกินไป ชีวิตไม่ใช่การแข่งขัน มันคือการเติบโตตามจังหวะครับ บทเรียนที่ 33 ชีวิตไม่ต้องชนะทุกวัน แค่ไม่แพ้ให้ตัวเองก็พอแล้ว บทเรียนที่ 34 บางคนผ่านมาเพื่อสอน ไม่ใช่อยู่กับเราตลอดไป บางความสัมพันธ์มีไว้ให้เรียนรู้ ไม่ใช่ยึดติดครับ บทเรียนที่ 35 คำว่าพอไม่ได้แปลว่าแพ้ แต่มันคือความสบายใจ คนที่รู้จักพอจะมีความสุขโดยไม่ต้องชนะใครเลยครับ บทเรียนที่ 36 อย่าหยุดฝัน เพราะความฝันทำให้เรายังมีพรุ่งนี้ให้เดินต่อ ความฝันคือพลังที่ทำให้ชีวิตยังเดินได้ บทเรียนที่ 37 สิ่งที่คุณทำในแต่ละวันจะกลายเป็นชีวิตของคุณในอนาคต นิสัยเล็กๆวันนี้จะกลายเป็นโชคชะตาของคุณในวันพรุ่งนี้ บทเรียนที่ 38 ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะตายเมื่อไหร่ แต่ทุกคนเลือกได้ว่าจะใช้ชีวิตยังไงก่อนวันนั้น อย่ารอให้สายเกินไปที่จะใช้ชีวิตให้เต็มที่ครับ บทเรียนที่ 39 ถ้าวันนี้เหนื่อย พักได้ แต่อย่าลืมกลับมาเดินต่อ หยุดได้ แต่ต้องไม่ถอยครับ บทเรียนที่ 40 สุดท้าย ขอให้คุณใช้ชีวิตแบบที่ไม่ต้องเสียใจทีหลัง ว่าทำไมตอนนั้นไม่กล้าทำ อย่าปล่อยให้ความกลัวขโมยอนาคตของคุณไปครับ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ขอบคุณมากครับ และถ้าคุณได้อะไรจากเรื่องนี้ อย่าลืมแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก เพราะบางครั้งแค่ประโยคเดียวอาจเปลี่ยนวันที่แย่ให้กลายเป็นวันที่มีความหวังอีกครั้ง พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้คุณใช้ชีวิตอย่างที่คุณภูมิใจครับ